มาไสน้อเนาะ มายืนแผ่แว่อยู่นั่น
ชมสวน ชมสวน นางไม้จั่งใด
โอ้ย หัวหน้าใหญ่ตั๊วนี่ แม่ว่านผู้ใด เอ้า
ว่าสิไปเที่ยวงานดอกสะแบงบานซะเด้ ข้อยได้ยินเพิ่นว่า
แต่งชุดจั่งซี้
มีประกวดอันแฟนซี ประกวดอันนางดอกสะแบงบานนำ
คือแต่งชุดจั่งซี้บาดนี้
เอ้า สิไปเที่ยวงานดอกสะแบงบานเนาะ
ดอกสะแบงบานบ้านสำโรงติ
คือบ่นี่ ชุดนี่คือบ่นี่
คืองามงาม
งามบ่ งามบ่
งามคือนางไม้อยู่
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
คือนางงามกันว่าลูก เบิ่งกระตาเงินล้านของเจ้าค่ะได้รางวัล
แต่ละมื้อละเว็นจักใส่ชุดอิหยัง แต่ละมื้อละเว็นจักใส่ชุดอิหยัง
<laughs> คนมาเล่น เล่นของยายน้อย
เล่นเฮียนน้อยไป โอ้
เล่นของยายน้อย
ปวดหัวนำ
ไปนำบ่ ไปนำบ่ วันที่ 22 มีนา
ปวดหัว เห็นชุดแล้วปวดหัวนำแต่ละมื้อละเว้น
22 มีนางานดอกสะแบงบานบ้านสำโรง ผู้ใดอยากไปเที่ยวก็มาเด้อ
22 มีนา
โอ้ย ใส่ชุดสวยๆ มาประกวดนำกัน
ประกวดแฟนซีติ
แม่นๆ ไปกันเด้อ เดี๋ยวสิบ่ทันหมู่ ไปก่อน ไปก่อน
ไป ไป นางไม้ ฟ้าวไปนางไม้ โอ้ สิบ่ทันหมู่ ปวดหัวนำแต่ละมื้อ โอ้ย